สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูหรือว่าชาวลัคนาราศีธนูที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์นะคะในช่อง Tarot Oracle Lover นางฟ้าทิพย์กันนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาดูดวงความรักกันนะคะสำหรับชาวธนูหากเพื่อนๆใดที่ทราบลัคนายึดยึดลัคนาในการดูดวงเป็นหลักนะคะ หากถ้าว่าไม่ทราบลัคนาก็ สามารถดูเป็นราศีแทนได้สำหรับชาวราศีธนูนะแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สิบหก มกราคมนะคะ มาดูดวงความรักกันนะคะเพื่อนๆสำหรับชาวธนูนะคะ ดาวพระศุกร์ย้ายรอบนี้นะคะ จริงๆแม่หมอทำคลิปช้าต้องขออภัยนะคะย้ายตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาช้าดีกว่าไม่มานะคะ มาดูกันพลังงาน แต่เราจะมาในหัวข้อแม้ว่าดาวพระศุกร์ย้ายก็จริงนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะมาดูกันด้วยพลังงานของการแอบส่อง บุคคลที่คุณชื่นชอบหรือว่ามาส่องกันว่าพลังงานคนที่ชื่นชอบคุณนะคะเราแน่นอนเราไม่รู้แน่ว่าใครชื่นชอบเราแต่เราจะไปแอบดูพลังงานของเขาหรือหากถ้าเกิดคุณชอบใครนี่แหละจะไปดูพลังงานของเขาคนนั้นเช่นเดียวกันนะคะมาดูกันนะคะเพื่อนๆพลังงานแล้วก็จะเกี่ยวเนื่องกับพลังงานของความรักของคุณด้วยกันทั้งคู่ด้วยนะคะเพื่อนๆมาดูกันด้วยไพ่สี่สำรับนะคะไพ่พาราโนมาไพ่ทาโร่นะคะ ไพ่พรหมชาติค่ะ ไพ่สัตว์อ่าไม่ใช่สิ <laughs> ไพ่ธรรมศิลป์นะคะ และสุดท้ายจะพาจับ ราศีและปีนักษัตริย์ให้ด้วยนะคะเพื่อนหากแค่ว่าเป็นราศี อาจจะเป็นคนรักคุณนะคะหากถ้าเป็น ปีนักษัตริย์ยังหมายถึงว่าอาจจะเป็น คุณก็ได้หรือว่าคนรักก็ได้นะคะมาดูด้วยไพ่ทาโร่กันค่ะเพื่อนๆ ไพ่พาราโนมาก็จะเป็นแบบแนวนอนถ้าเพื่อนๆชอบอยากได้ไพ่ลองดูไปในตะกร้าได้นะคะทุกคน พลังงานของดาวพระศุกร์จะมอบสิ่งใดให้กับคุณอุ๊ย ความรักลุ่มหลงมัวเมาเกินเหตุ <laughs> มาปุ๊บก็ลุ่มหลงปั๊บเลยทีเดียวนะคะภาวะของความลุ่มหลงมัวเมาอยากจองจำอยากผูกมัดพลังงานของเขาหรือเธอคนนั้นอยากผูกมัดคุณอันนี้ในกรณีที่ คุณแอบชอบเขานะคะสำหรับคนที่คุณแอบชอบเขาเราจะดูพลังงานของคนที่คุณแอบชอบเขาก่อนนะคะ เขาอยากผูกมัดคุณนะคะเขาลุ่มหลงมัวเมาแล้วเขาก็รอคอยคุณซะด้วยเนี่ยนะคะแห่งแห่งการรอคอยนะคะแต่การรอคอยบางทีเขาอาจจะแบบรอได้นั่นแหละนะคะแต่ว่าเขาก็อยากจะผูกมัดคุณไว้ๆซะด้วยสิ เพราะว่าเสียเวลามาเยอะแล้วรอดูใจคุณมานานแล้วอะไรแบบนั้นก็ได้นะคะแต่ตอนนี้ในความคิดของเขาคือรักและลุ่มหลงมัวเมาคุณมากหลงมากนะคะคนประมาณนั้นนะคะ อย่าหลงเลยนะคะเพื่อนๆรักกันน้อยๆรักกันนานๆจะดีกว่านะคะแล้วก็รักอย่างเมตตารักอย่างไร้เงื่อนไขดีกว่านะคะรักแบบอย่าผูกมัด มันอาจจะเป็นผูกมัดก็อาจจะถ้าแต่งงานหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ว่า หากรักแล้วเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเดือดร้อนนะคะ อาจจะทุกข์ใจภายหลังได้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกัน มีกิจกรรมร่วมกันอาจได้เจอกันได้ทำอะไรร่วมกันในช่วงเวลานี้อาจได้รับข่าวสารเกี่ยวกับเขาก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเหตุให้ที่ต้องเจอกันก็ได้ ที่จะทำอะไรร่วมกันในช่วงเวลาเนี้ย หนึ่งกระถางขึ้นมา บางหรือหรือไม่ก็อาจจะหมายถึงว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะได้พบเจอกันกับคุณ เพื่อที่จะได้ผูกมัดคุณนะคะ กับที่เขารอคอยมาเนิ่นนาน ออกมาสามใบเก้าสามใบเลยนะคะ มีไพ่ แปดเหรียญไพ่แปดถ้วยไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่ เอ่อ The Hierophant นะคะ พลังงานของแปดเหรียญยังหมายถึงว่าการทุ่มเทการภาคเพียรในตัวตนของเขาคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนที่ขี้เกียจเลยเป็นคนที่ขยันมากขยันทุ่มเทเป็นคนที่ภาคเพียรและ ทำอะไรจะต้องเป็นประโยชน์ซึ่งสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะคุณไม่ลำบากแน่นอนนะคะในตัวตนของของคุณเขาจะขยันแล้วเพื่ออะไรเพื่อหาเงินมาแต่งงานคุณนี่แหละการผูกมัดขึ้นมานะคะเพื่อนความลุ่มหลงมัวเมานะคะ แต่เขารู้สึกว่าเขาจะไปต่อนะหากว่าแม้ว่าคุณจะ แม้ว่าคุณจะรู้สึกอย่างไรกับเขาก็ช่างแต่เขาเลือกแล้วว่าบางครั้งความน้อยอกน้อยใจอะไรแบบนี้แต่เขายังจะไปต่ออยู่ดีนะคะบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะหันหลังให้กับคนรอบข้างหรือกับอะไรก็ช่างแต่เขาก็ยังจะขอไปต่อกับคุณอยู่ดี เพราะเขาตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณแล้วนะคะ บางทีช่วงเวลานี้ก็อาจจะเป็นบุคคลสำคัญมีคนเคารพศรัทธามีคนขอความช่วยเหลือหรือพึ่งพาอาศัยในตัวตนของเขาอาจจะมาจากความขยันหมั่นเพียรในตัวตนเขานั่นแหละค่ะ เจอกันต่อ เขาอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ อาจจะมีภาวะของความเป็นผู้ใหญ่พอสมควร พลังงานของหกเหรียญค่ะเพื่อนๆหกเหรียญเนี่ยคือการ เอ่อ ยังหมายถึงว่าการได้ซึ่งทรัพยากรได้ซึ่งเอ่อ บางทีคุณเองอาจบางทีเขาหรือเธอนั้นอาจจะมีคู่แข่งในกรณีที่ว่าคุณเองอาจจะรู้ใจหลายคนเขาอาจจะน้อยใจแต่ว่าเขายังจะไปต่อนะไม่ใช่ไม่ไปต่อเขาจะทำทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะไปต่อกับคุณแม้ว่าแปดถ้วยขึ้นมาหันหลังให้อำลาลาจากกับเรื่องราวแย่ๆแต่เขาจะไปต่อกับคุณอยู่ดีบางทีก็อาจจะเจอกับสถานการณ์ที่เคยพลัดพรากหรือว่า เจ็บปวดเรื่องของหัวใจมาก่อนหน้านี้แต่ว่าก็อาจจะไปเจอคุณหรือรอคอยคุณด้วยความแบบ ก็ทุกข์ทรมานนั่นแหละอะไรแบบนี้นะคะความอยากอยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณแต่ทีนี้พลังงานของหกเหรียญขึ้นมาเนี่ยยังหมายถึงว่าอาจจะได้รับความเป็นธรรมความยุติธรรมเพราะว่า justice จะหมายถึงความเป็นธรรมมันไม่ใช่ justice คือตุลาการนะคะตาช่างเห็นไหมเขาถือตาช่างก็ยังหมายถึงว่าหากถ้าเกิด คุณใส่ใจหรือว่าใส่ใจซึ่งกันและกันอาจมีเกณฑ์การได้ซึ่งพลังของความได้ผลประโยชน์ต่อกันเกื้อหนุนกันแล้วก็ได้หัวใจซึ่งกันและกันไปด้วยก็ได้นะคะเพื่อน พลังงานของการได้บางทีถ้าเกิดคุณดูใจหลายคนอาจจะหมายถึงว่าคุณเองอ่ะอาจจะให้หัวใจเทใจให้กับเขาคนนี้มากกว่าคนอื่นก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่หนักเบาเอาสู้เอาการเอางาน อาจจะมีตำแหน่งดีๆด้วยนะคะ จะมีคนเคารพศรัทธาในตัวตนของเขาเยอะมากเลยไพ่ The Hierophant ขึ้นมา ต่อรองกันปรับสมดุลแน่นอนว่าต้องมีเกณฑ์การได้เจอกันแล้วปรับตัวเข้าหากัน หรือจูนเข้าหากันแน่นอนนะคะ <coughs> บางทีอาจจะยอมในบางสิ่งบางอย่างกันบ้าง แต่ว่ามันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีหากเรียนรู้จากการที่จะปรับเข้าหากัน ปรับสมดุลเข้าหากัน ถึงเวลาแล้วชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กับเขานะคะ คนที่คุณชื่นชอบเขาเนี่ยนะคะ จะเป็นความรักที่ดีจะพบเจอเรื่องราวดีๆที่จะบังเกิดเกี่ยวกับชะตาความรักของคุณเนี่ยนะคะ คือดูเหมือนว่าเขาก็ชอบ คือคนที่คุณแอบชอบอะดูเหมือนว่าเขาก็ชอบคุณด้วยเช่นเดียวกัน แล้วทำทุกอย่างเลยอาจจะเป็นภาวะของการที่ว่าไม่รู้แหละบางคนอาจจะรู้บางคนอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ ว่าคุณแอบชอบเขาแต่เขาจะทำทุกอย่างเพื่อสร้างอนาคต ไม่ได้เป็นคนที่ ขี้เกียจอะไรแบบนี้แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะลุ่มหลงกับอะไรที่ทำอะไรจะลุ่มหลงกับสิ่งนั้น ถ้าสมมติคุณยังไม่เข้าไปในชีวิตของเขา ก็ยังอาจหมายความว่า เขาอาจจะแบบลุ่มหลงกับการทำงานก็ทำแต่งานทั้งวี่ทั้งวันไม่ได้สนใจใครอะไรแบบไหน อะไรที่ไม่ดีต่อใจเขาก็หันหลังให้กับทุกเรื่อง อาจจะเป็นเช่นนั้นก็ได้นะคะ ก้าวไม้เท้าคือการปกป้องตัวเองได้ เข้มแข็งและแข็งแกร่งมากนะคะในตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้น Queen of Cups นะคะ ฉลาดสุขุมรอบคอบละเอียดละออกับการตัดสินใจอะไรทุกสิ่งทุกอย่างมันว่าจะทำอะไร เขาจะ ละเอียดต่อการตัดสินใจ ละเอียดต่อการที่จะลงทุนทำอะไรแม้ว่าแม้ว่าการคบกับคุณก็ช่างนะคะ พลังงานของเขาเนี่ยเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเจ้าละเอียดสักสักหน่อยนะคะ เป็นคนที่ทำอะไรทบทวนอย่างมาก ละเอียดละออทุกเรื่อง เขาถึงได้ประสบความสำเร็จในชีวิตโอ้เขามอบเขาพร้อมที่จะมอบความรักให้กับคุณคุณเองก็เช่นเดียวกันนะเนี่ยนะคะหนึ่งถ้วยขึ้นมาคือการมอบความรักให้แก่กันและกัน เขาพร้อมที่จะหยิบยื่นหัวใจอันที่บริสุทธิ์หลั่งไหลมาดั่งสายน้ำให้กับคุณแล้วนะคะ หลังจากที่เขารอคอยใครมาเนิ่นนานบางทีพลังงานคนที่คุณแอบส่องเขาเนี่ยเขาอาจจะเคยผ่านการมีคู่มาแล้วก็ได้ แล้วเขาก็จบจากมาหันหลังมาทอดทิ้งมา แล้วมาเจอกันกับคุณเนี่ยเขาก็รอคอยที่จะเจอใครสักคนหนึ่งที่จะเป็นรักแท้ของเขาอะนะแต่ว่าเขาก็พร้อมที่จะมอบความรักครั้งใหม่ มีเกณฑ์การได้เจอกันมีเกณฑ์ที่จะได้ทำอะไรร่วมกันแม้ว่ามีปัญหาหรืออุปสรรคเขาจะก้าวข้ามหรือปกป้อง เสพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี คือไม่ได้ร้ายใส่กันหรอกพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ย และหากเป็นในมุมมองของคนที่เขาชื่นชอบคุณล่ะ ก็ยังหมายถึงว่าสิ่งที่เขาชื่นชอบคุณอ่ะ เขาอาจจะเห็นคุณเป็นคนที่เอาการเอางาน เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร โชคชะตาก็เลยเหวี่ยงมาให้คุณได้เจอกันในช่วงเวลานี้ มีเกณฑ์การได้เจอกันแล้ว แล้วก็ทำอะไรร่วมกัน แล้วเขาก็ปลื้มประทับใจ บางครั้งก็อาจจะอยากกลับ อาจจะอยากคือแน่นอนว่าเกิดความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยแต่เขาอยากจะปรับต่อรองหรือจูนเข้าหาคุณบางครั้งก็อาจจะเป็นเจ้าคนนายคนเหมือนกันก็ได้หรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้แต่พร้อมที่จะมามอบความรักให้แก่กันนะคะพลังงานเนี้ยแม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคหรือมีคู่แข่งหลายคนเขาไม่ย่อท้อแน่นอนเขาพร้อมที่จะก้าวข้าม ฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคมาเพื่อที่จะได้พิชิตใจของคุณนะบางทีเขาอาจจะรอคอยคุณอยู่โชคชะตาก็เลยเบี่ยงมาให้คุณได้เจอกันนั่นแหละนะคะ มาดูได้ไพ่พรหมชาติกันค่ะเพื่อนๆ ปีละกานะคะเขาอาจจะเกิดปีละกาหรืออาจจะมีภาวะเรื่องของการเดินทางหรือการหรือเกี่ยวกับรักทางไกลก็ได้นะคะหรือว่าจะหมายถึงเกี่ยวกับระยะทางเข้ามาเกี่ยวเนื่องบางคนก็อาจจะพร้อมแล้วที่จะเปิดเผยในความสัมพันธ์พร้อมแล้วที่จะ คือเขามีความมุ่งมั่นมีความกล้าหาญในตัวตนของเขาหรืออาจจะเป็นคุณเองก็ได้ถ้าพลังงานสลับกันก็ยังหมายถึงว่าคุณเองก็จะอาจจะชอบ ในตัวตนของคุณเองก็ชอบคนที่แบบขยันเอาการเอางานแล้วก็เพียงที่จะมา มาสร้างฐานะด้วยกันอะไรแบบนั้นแต่พร้อมที่จะมอบความรักให้แก่กันแน่นะคะ ถ้าใครที่เป็นปัญหามีปัญหาและเป็น toxic กันก่อนหน้านี้อาจมีเกณฑ์การได้ปรับปรับจูนต่อรองคุยกันนะคะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีและมอบความรักให้แก่กัน สมหวังเรื่องของความรักได้เลยดาวพระศุกร์ขึ้นมานะคะเพื่อนๆ มีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรัก บางคนก็อาจจะคือคุยกันมาบ้างแล้วก็ได้นะคะเพื่อนๆในบางความสัมพันธ์นะคะแต่ในกรณีนี้อาจจะหมายถึงว่าเคยงอนกันหันหลังให้กันก่อนหน้านี้อาจจะวนกลับมาหากันมาพร้อมที่จะมอบความรักให้แก่กันก็ได้อย่าลืมนะคะว่าช่วงเวลานี้ดาวพระศุกร์เขา ยกเข้าสู่ในเรือนของ สำหรับชาวธนูดาวพระศุกร์ยกเข้าสู่ในเรือนของเรือนมรณะซึ่งเข้าสู่ในเรือนของ ราศีพฤษภนะนะคะเพื่อนแต่ว่าอย่าวิตกกังวลไปเดี๋ยวเขาจะโยกอีกทีวันที่ หลังจากวันที่สิบหกกันยายนนั่นแหละนะคะเพื่อนก็คือโยกเข้าสู่ในเรือนของสุภะดังนั้นความรุ่งเรืองในเรื่องของความรักของคุณก็จะเป็นไปในทางที่ดีแต่แม่หมออ่านคลิปวันนี้ช่วงนี้วันนี้นะคะก็คือวันที่สิบเดือนเก้าแล้วก็คือแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็จะผ่านพ้นในเรื่องของดาวพระศุกร์อยู่ในเรือนมรณะนะคะแต่ว่าอย่าวิตกกังวลไปดาวพระศุกร์ขึ้นมาบอกแล้วว่า ถ้าคุณเรียนรู้จากการปรับหรือการปรับสมดุลการเข้าหากันนะการต่อรองกัน และพร้อมที่จะมอบความรักเนี่ยนั่งสบายๆความรักของคุณจะหลั่งไหลมาดังพลังงานของสายน้ำแล้วก็ดอกบัวในความบริสุทธิ์ผุดผ่องนะคะเพื่อนๆ มีเกณฑ์การได้ความรักนั่นแหละนะคะมีเกณฑ์ได้คือความสวยๆงามๆความถูกบางคนมีเกณฑ์ถึงขั้นแบบสมหวังเรื่องของความรักหรือถูกมั่นหมายจับจองแต่งงานเลยก็ได้บางคนอาจกำลังจะ วางแผนแต่งงานกำลังจะแต่งงานในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะช่วงห่วงเวลาแห่งความสุขความสำเร็จความโชคดีคุณจะสมหวังหากถ้าเกิดกล้าที่จะเข้าหากันกันกล้าที่จะปรับตัวเข้าหากันถ้าบางบางครั้งใครที่แบบเคยมีปัญหาและเป็น toxic กันมาก่อนอันนี้นะคะ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะคะ เขาอาจจะเกิดปีมะโรง เกิดปีละกา ปีมะโรงโดดเด่นทางด้านเพศชาย ซึ่งเป็นผู้นำสง่างามน่านับถือพึ่งพาได้สั่งการได้ จะโดดเด่นทางด้านเพศชายก็คือตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ หากคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณมีคู่เป็นปีมะโรงก็จะมีเฉพาะของความเกื้อหนุนในเรื่องของผลประโยชน์ แม้ว่าบางทีสมมตินะคะ คุณก็ขยันแต่เขาก็ขี้เกียจแต่ดวงของคุณตก ไม่ได้เป็นตกเงินตกทองหรอกแต่ว่าไปเจอคู่ที่เขาเอ่อดวงของเขาเนี่ยเวลาเราผูกดวงกันปุ๊บเนี่ยคนรักอาจจะพาเรารวย โดยที่ว่าเขาไม่ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรแต่เราทำนะดวงมันผูกกันแล้วอะนะคะมันจะเป็นเช่นนั้นก็ได้ จะทำให้เราหากินคล่องขึ้นทำให้เราแบบหากินได้ร่ำรวยมั่งคั่งง่ายขึ้น อุ้ยหนีพ้นการแต่งงานได้เลยชาวธนูนะคะเพื่อนๆนี่คือการมั่นหมายการจับจองนะคะพลังงานไพ่แต่งงานขึ้นมาอมฤคโชค อมฤคโชคกับไพ่ไพ่สีนะคะเหมือนกันไพ่แต่งงานเหมือนกันนะคะ หรือ หรือคุณอาจจะได้ทำกิจการร่วมกันมิฉะนั้นบางคนอาจจะได้การงานใหม่ก็ได้นะคะถ้ายังไม่เกี่ยวกับความรักคนรักเลยจริงๆเลยอาจจะบ่งบอกถึงเกี่ยวกับ เพื่อนร่วมงานแล้วได้มาเป็นคนรักก็ได้ แต่แน่นอนมีเกณฑ์การพากันรวยและพากันแบบได้แต่งงานบางคนอาจได้เงินทองสินสอดจากการแต่งงานก็ได้นะคะเนี่ย ความร่ำรวยเข้ามาแล้วนะคะถ้านางขึ้นมาคือทรัพย์สินเงินทองของมีค่าทรัพย์สินทางปัญญาแต่ไพ่แต่งงานขึ้นมาทั้งสองใบเลย มีเกณฑ์จะสมหวังเรื่องของความรักมีเกณฑ์ชัดเจนเรื่องของความรักเป็นในทางที่ดีก็แน่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกแค่ไม่กี่วันอีกหกวันเองแม่หมอทำคลิปช้าแต่ว่าแม่หมอก็ถ้าจะไม่อ่านให้ก็ยังไงอยู่นะคะเพื่อน เนี่ยบอก <laughs> ทำลายช่องทำไม่ทันนะทุกคนหมอต้องขออภัยนะถ้าจะเห็นคลิปแม่หมอช้าช้าหน่อยนะคะ ชัยชนะนี้เป็นของของคุณเอาแล้วนะคะหลังจากวันที่สิบหกนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะคะไม่รู้แหละนะคะแน่นอนเพื่อนๆรู้ไว้รู้ล่วงหน้าแล้วว่าหลังจากวันที่สิบหกนี้ไปนะ ดาวพระศุกร์อยู่ในเรื่องของสุภาคือคุณจะได้สมหวังแน่ๆนะคะเพื่อนๆก็ดูไปจนถึงรอบหน้าเลยแล้วกัน <laughs> คือเดือนถึงวันที่สิบหกเริ่มจากวันที่สิบหกกันยายนไปเลยนะทุกคนจนถึงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมนะนะคะเพราะว่าดาว เอาหมดเลยนะคะมันขึ้นมากี่ใบไม่รู้แหละที่ไหนอะนะคะ แบตหมด เติมแบตด่วนชัดเติมแบตด่วนชาร์จแบตด่วนบางทีจะหมายถึงว่าสิ่งที่แบบเขาคาดหวัง คุณคือ energy ให้กับเขาตอนนี้เขาแบตหมดเขาอาจจะอยากเติมพลังงานนะโดยมีความรักแล้วก็จะได้มีความชุ่มชื่นเบิกบานใจอ่ะเขาขาดอิสรภาพเพราะรอคอยความรักจากคุณนะคะถูกกักขัง โดยออกจากภาวะที่ความลุ่มหลงมัวเมาเนี่ยออกไม่ได้นะ บางคนแต่งงานสิจ้าแต่งแล้วก็เข้ากรงขังสิจ้า ให้หมอขำก่อน คนหลายๆคนก็ชอบแบบอันนี้คือเป็นความรักที่แสดงความเป็นเจ้าของเจ้าของมันอย่างที่แม่หมอบอกนั่นแหละก็คือ The Devil ขึ้นมานะอยากผูกมัดกักขังพอได้กันแล้วคบกันแล้วแต่งงานกันแล้วเธอเป็นของฉันแต่เพียงผู้เดียวไม่ให้ไปไหนไม่ให้ทำอะไรอะไรเลยเป็นความรักที่มีแรกๆก็ไม่มีเงื่อนไขอะไรสักอย่างต่อไปเงื่อนไขมาทุกระเบียดนิ้วเลยนะขาดอิสรภาพ เอาไหม <laughs> จะโดนขังเนี่ยเอาไหมเอามันก็บอกว่าเอารอคอยอยู่นี่ไงนะ ยังไงก็ได้ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะได้นะเพราะไพ่แต่งงานขึ้นมาทั้งสองใบทีเดียวแต่งงานเสร็จปุ๊บก็ปั๊บ <laughs> เอาดูใกล้ๆก่อนนะทุกคน โอ้ยเนี่ยหมอนี่ทำไมชักจะนิสัยไม่ดีนะคะมันเป็นเรื่องของทางโลกเป็นเรื่องของโลกนั่นแหละนะคะเพื่อนๆ <laughs> ไปดูกันต่อค่ะ ขำน้ำตาเล็ดแล้วแม่หมอโอ้ยหนีไม่พ้นหรอกนะคะทุกคนชาวธนูน่ะถ้าเกิดใครที่ยังไม่เจอกันจะมีเกณฑ์การทำกิจกรรมอะไรร่วมกันแล้วเจอกันอย่างแน่นอนคิวปิดขึ้นมายิงกามเทพขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนพร้อมที่จะยิงคู่ของคุณให้กับคุณแล้วนะคะบางคนก็อาจจะแบบสมหวังเรื่องของความรักนั่นแหละแต่กำลังจะแต่งงานเลยก็ได้แบบนี้นะคะ ชัยชนะนี่เป็นของคุณทั้งคู่แล้วนะคะคนที่คุณดูใจเขาเนี่ยแอบส่องเขาเนี่ยนะคะเอากอดรัดฟัดเวียง <laughs> เอาไปเลยนะแม่หมอให้เอาไปนะคะกอดรัดฟัดเวียงกันเลยขอมีความสุขชื่นมื่นเบิกบานนะคะ มีเกณฑ์สมหวังเรื่องของความรักนะคะบางคนก็อาจจะยังยกไม่ขึ้นมีความสัมพันธ์นี้เหนื่อยเหลือเกินนะคะมาไม่เป็นไรอาจจะมีบางคนที่แบบว่า ส่วนใหญ่นะคะถ้าไม่ได้เป็น toxic เลยส่วนใหญ่บางคนก็สมหวัง ส่วนใหญ่สมหวังนะคะแต่บางคนที่เป็น toxic หรือมีปัญหาอุปสรรคนะก็คือ แบตหมดเติมแบตเติมพลังงานด่วนนะคะเพื่อนๆแต่ต่อรองและปรับสมดุลกันสิแล้วคุณจะเข้าหากันได้คุณจะเรียนรู้จากการปรับตัวเข้าหากันแล้วอาจจะเป็นเพื่อนคุยกันไปก่อนอะไรแบบระยะแรกๆก็ได้แต่มีเกณฑ์การที่จะลงเอยไปในทางที่ดีเพราะว่าคิวปิดขึ้นมาแล้วแม้ว่าบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีปัญหาอุปสรรคบ้างนั่นแหละนะคะเพื่อนๆแต่เป็นเรื่องธรรมดาอุปสรรคนั้นบางคนอาจจะแบบสมหวังเรื่องของความรักแต่แต่ว่า <laughs> กันเนี่ยอุปสรรคเหมือนกันนะเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะตอนแรกๆก็โปรโมชั่นดีนะคะหลังจาก หลังจากหมดโปรโมชั่นแล้วเอาละเด้อตัวใครก็ตัวเผือกแล้วแหละ <laughs> อันนี้แม่หมอไม่รู้เลยนะแม่หมอรอกินแต่ขนมเฉยๆ <laughs> มาดูกันนะ <laughs> มาดูกันด้วยไพ่ ไพ่สำรับนี้สองสำรับรวมกันจะมีไพ่บอกราศีและปีนักษัตริย์หากเป็นปีนักษัตริย์ขึ้นมายังหมายถึงเป็นตัวเพื่อนๆเองรวมด้วยก็ได้แต่ที่ขึ้นมาเมื่อกี้นี้มีปี ปีละกาปีมะโรงนะคะที่ขึ้นมาแล้วมีวันศุกร์ค่ะที่ขึ้นมา ราศีกันนะคะภพเรือนกันเป็นภพเรือนกรรมะซึ่งเกี่ยวเนื่องกับ การงานหรืออาจจะหมายถึงเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณก็ได้นะ ราศีพิจิกค่ะถ้าพิจิกเป็นวินาศภพเรือนวินาศอาจจะมีเรื่องราวให้ทุกข์ใจลำบากใจบางคนอาจจะมาจากสภาวะของการ คู่แค้น <laughs> อะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะทุกคน คู่ที่แบบต้องทะเลาะกันที่เหลือลงเอยด้วยความรักอะไรแบบนั้นนะคะ ปีกุลนะคะปีกุลจะโดดเด่นทางด้านเพศหญิงนะคะทุกคนคือโดดเด่นทางด้านเพศตกเงินนำพาซึ่งความร่ำรวย เพศหญิงปีกุลเขาจะเป็นคนที่กินง่ายเลี้ยงง่ายใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายสมถะนะคะเพื่อนๆไม่อะไรยังไงหรอกแต่ว่าหาเงินเก่งหาหาหาคือกินง่ายอยู่ง่ายเก็บเงินเก่งนะคะสำหรับปีกุล ราศีมังกรเป็นพวกเรือนกระดุมพระซึ่งจะพาคนรวยจะได้ซึ่งผลประโยชน์ร่วมกัน ราศีกุมภพเรือนกุมเป็นภพเรือนสหชาอาจจะมาจากสภาวะของความเป็นเพื่อนหรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้เพื่อนสมัยเรียนก็ได้คนที่รู้จักกันก็ได้ ปีมะเมียนะคะหนักเบาเอาสู้เป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ชอบอิสรภาพไม่ชอบให้ใครมาผูกมัดหรือชอบเป็นบุคคลที่รักอิสรภาพนะคะสำหรับปีมะเมียก็ชีวิตพร้อมลุกขึ้นสู้ทุกวันหนักเบาเอาสู้สำหรับปีมะเมียโดดเด่นทางด้านเพศหญิงตกทองนำพาซึ่งความร่ำรวยนะคะ หมดแล้วมีเกณฑ์การสมหวังเรื่องของความรักเป็นอย่างมากนะคะเพื่อนๆหากเพราะว่าบางคนก็สมหวังแล้วแหละแต่ก็เหนื่อยใจ <laughs> อย่างที่บอกไปถูกกักขังนะคะบางคนก็อาจจะ รอคอยซึ่งเหนื่อยจนรอ รอคอยจนเหนื่อยนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะ คุณจะชัดเจนกับเขาไหมในในความรู้สึกนึกคิดของเขาหรือจะเป็นคุณเองพลังงานอาจสลับกันได้นะคะเพื่อนแต่แน่นอนว่าได้รับชัยชนะเนี่ยนะคะ เอาไปเลยชัยชนะของความรักนะคะเพื่อนๆ ชัยชนะถ้ามีคู่แข่งรับรองว่าได้ชัยชนะแต่ก็เอาไปนี่ดีกว่าเอาไปนะคะ <laughs> นี่โชว์หลายๆใบกันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ กอดรัดฟัดเหวี่ยงไม่พอใช่ไหมเอาเอาไพ่แต่งงานไปอีก ไพ่ร่ำรวยไปอีกเอานะคะ แต่งงานกับพี่ไม่น้อง <laughs> ลองเรียงอะไรของหมอเนี่ย <laughs> เอาไปทุกคน <laughs> ให้รู้แหละนะคะหมอจะรอกินขนมแล้วขอซองแดงเยอะๆนะคะโอเคนะคะแม่หมอก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กับแม่หมอนะคะแล้วก็ ขอให้เพื่อนๆนะคะสมหวังในความรักแท้เจอคู่แท้คู่ชีวิตและคู่บารมีเราเป็นคนเช่นไรเราจะเจอคนเช่นนั้นเพราะมันหมายถึงอะไรหมายถึงว่าเราเป็นคนเช่นไรเราอยู่ในสถานที่แบบไหนเราชอบแบบไหนเราจะมีโอกาสได้เจอกับคนที่คล้ายๆกับเราอะไรแบบนี้อย่าเรื่องมากนะหมอนะ <laughs> หาคู่ไม่ได้หรอกนะแม่หมอเคยแต่งงานมาแล้วมีคนถามแม่หมอแม่หมอโสดไหมแม่หมอเคยแต่งงานมาแล้วนะคะทุกคน <laughs> ก็จริงพูดเรื่องจริงนะไม่ได้พูดเรื่องเล่นนะมีบุตรมาแล้วสองบุตรนะเป็นแม่ห้างนะคะเป็นแม่เป็นแม่ห้างลูกสองแล้วนะคะแต่แม่หมอเป็นคนเรื่องมากนะคะเลิกกันมาสิบกว่าปีแล้วแต่แม่หมอไม่อยู่ไม่ได้หา เรื่องมากนะพูดเอาพูดง่ายๆ <laughs> อย่าเรื่องมากเหมือนแม่หมอนะเอาโอเคนะคะ ทุกคนก็ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักแท้เอาไปเลยผู้ที่จะพากันร่ำรวย ดวงผูกกันแล้วก็พากันรวยนี่แหละ ทองคำแม่หมอเอามาคืน <laughs> นี่นะเอาไปเลยความร่ำรวยความมั่งคั่งนะคะพากันร่ำพากันรวย สปิ๊กแม่หมอเยอะนะคะศีลไม่ครบแม่หมอก็ไม่ <laughs> ไม่มองนั่นแหละนะ แม่หมอไม่ได้ดีนะแต่หมออยากได้คนดีไงแล้วจะได้มาฉุดแม่หมอฉุดดึงแม่หมอขึ้นไปไง <laughs> แต่แม่หมอรักษาศีลครบนะโอเควันนี้ไปก่อนนะเจอกันใหม่นะคะเพื่อนๆแล้ว มาพบกันรอบหน้าจะช้าๆเร็วก็ไม่รู้แหละ <laughs> แม่หมอทำคลิปช้าเพื่อนๆตามไปดูช่องหากอยากรู้ว่าแม่หมอทำช่องไหนบ้างนะคะเลื่อนไปด้านล่างสุดของหน้าช่องหลักนะคะจะเห็นช่องอื่นๆของแม่หมอหลายๆช่องนะคะก็ไปดูกันเอาละกันนะคะอันนี้กันแล้วบ๊ายบายสู้ๆนะแม่หมอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะเพื่อนๆหากแม่หมอพูดอะไรผิดเพี้ยนหรือผิดอะไรประการใดแบบไหนอย่างไรก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ